สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Picasa สามสิบแปด ค่ะ ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม
มาเอาแม่คืน
บีมบีม
ยัง
มาสอนนี่ครับ
บสอน
ข้อตกลงเรื่องลิขสิทธิ์
มา
ถ้าตกลงคลิกที่ตกลงค่ะ เลือกที่ที่ต้องการติดตั้งโปรแกรม กดที่ปุ่มติดตั้งค่ะ รอสักครู่ขณะที่กำลังติดตั้งโปรแกรม
ก็
เอาเอาวินเอาวิดีโอเข้านี่
ได้ไหมครับ
อ่า เดี๋ยวลบ
เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็จะขึ้นดังรูปค่ะ การติดตั้งอัตโนมัติของ Picasa สาม กำลังเสร็จสิ้น กดที่ปุ่มเสร็จสิ้นค่ะ
อีปอลดเสียงมึงหน่อยลูก
เนี่ย
Picasa พร้อมที่จะค้นหารูปภาพในคอมพิวเตอร์ของคุณแล้วค่ะ กดเลือกแล้วกดปุ่มดำเนินการต่อ การกำหนดค่าโฟโต้ค่ะ กดที่ปุ่มเสร็จสิ้น ค่ะ มาถึงขั้นตอนการใช้โปรแกรม Picasa สามสิบแปด ค่ะ ถ้าเราต้องการเล่นสไลด์โชว์แบบหน้าจอให้กดปุ่มเล่นสไลด์ค่ะ แล้วก็กดเลื่อนไป ไปเรื่อยๆค่ะ ตามที่เราต้องการภาพ ถ้าเราต้องการออกกดที่ปุ่มออกค่ะ
จ้าไหนนี่
การสร้างภาพต่อกัน เราสามารถเอาภาพที่เรามีอยู่มาสร้างต่อกันได้ตามต้องการ เราสามารถหมุนภาพหรือปรับเปลี่ยนขนาดภาพได้ตามที่เราต้องการ ถ้ารูปไหนที่เราไม่ต้องการ ให้เราคลิกที่ภาพแล้วกดที่ปุ่ม Delete รูปก็จะออกไปค่ะ ถ้าเราต้องการตั้งค่าเป็นพื้นหลังให้กดที่ปุ่มตั้งค่าเป็นพื้นหลังค่ะ
โอ้ ผีจอมแกไหน อืม
หรืออีกวิธีหนึ่งของการนำรูปออกให้กดที่ภาพแล้วกดที่ปุ่มนำออก หรือไม่ก็กดที่ภาพแล้วก็กดที่ปุ่มไม่เลือกค่ะ
อืมปากมันก็มดปากมดดังมันน่ะ
ถ้าต้องการสร้างให้เป็นพื้นหลังของเดสก์ท็อป ให้กดที่ปุ่มพื้นหลังของเดสก์ท็อปค่ะ ก็จะขึ้นรูปตามที่เราทำไว้ค่ะ นี่คือขั้นตอนการทำรูปภาพค่ะ ภาพตัดปะเสร็จสมบูรณ์ รูปภาพที่เราทำก็จะกลายเป็นพื้นหลังของเดสก์ท็อปค่ะ
อืม
ถ้าเราต้องการสร้างภาพยนตร์ให้คลิกที่ปุ่มการนำเสนอภาพยนตร์ค่ะ เราสามารถแทรกเสียงเพลงได้ให้กดที่โหลดค่ะ แล้วก็กดที่เพลง แล้วก็กด Open ค่ะ การทำรูปภาพให้พอดีกับเสียง วนรูปภาพให้ซ้ำตามกับเสียงหรือแล้วแต่ที่เราต้องการค่ะ ลักษณะของภาพให้เราเลือกได้ตามที่เราต้องการค่ะ เวลาของสไลด์ขึ้นอยู่กับขนาดสไลด์ที่เราต้องการ ซ้อนทับกี่เปอร์เซ็นต์ มิติของภาพให้เลือกตามที่เราต้องการค่ะ แสดงคำบรรยาย หรือตัดภาพแบบเต็มเกาะให้กดที่ปุ่มค่ะ แล้วเราก็กดที่การสร้างภาพยนตร์ รอสักครู่ขณะสร้างภาพยนตร์ค่ะ รอสักครู่ขณะดาวน์โหลดภาพเพื่อทำวิดีโอค่ะ ขณะนี้กำลังดำเนินการค่ะ
วางแข็งลงเลยนะ เป็นนุ่มสาวไอ้ ลงยูทูบนี่ ห้องเขานี่มีใครมีปุ๋ย nan มึงเอาลงยูทูบอ่ะ
จะได้ลงตอนเดียวไอ้กันกำลังตัดต่ออยู่
ไอ้การก็ไปงาน ของน้องก่อนเขาได้ เข้า ไอ้ตัน ตา ถามครับ ภาพที่เขาไปใส่นี้ ยูทูบนี่เป็นยังมันเป็นที่นี่วะ มันมัวไอ้ มัวน่ะ นี่หันที่วะ มัวนี่ โอ้โอ้ มัวนี่ พอไปบอกหาเลยไง มึงใจโปรแกรมอย่างเนี่ย นะ อืมเดี๋ยวกันมึงจ้ามึงใจโปรแกรมอย่างอ่ะ โอเค แม่ก็ อ๋อเหมือนกันนะ โปรแกรมมึงใช่โปรแกรมอย่าง เตรียมเดียว แต่ตัวเปีย แม่ก็ ตัวเปีย นี่ลองเข้าไปดู พอโปรแกรมมันดู
หลังจากที่เราทำโปรแกรมเสร็จ โปรแกรมอัดวิดีโอเสร็จก็จะเป็นดังรูปภาพค่ะ มีเสียงให้ฟังด้วยค่ะ
ความจริงในใจเก็บไว้ไม่กล้าบอกเธอคำไม่กี่คำย้ำอยู่ในใจรักเธอเสมอ คนคนนี้พูดไม่ค่อยเก่งอยากจะขอบอกผ่านเพลงถ้าปล่อยให้เธอเดินผ่านกลัวฟื้นเพ้อเมื่อเซ็งตัวหรือเปล่าเธอสำคัญมาเพียงใด เธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอสำคัญขนาดไหน ฉันอยากให้เธอเข้าใจ ภายในใจฉัน เธอนั้นคือปลายทางที่ฉันพร้อมเดินทางไกล เธอนั้นทำให้ใครมอบเพลงนี้มาให้กันเมื่อไรที่เธอได้ฟังโปรดรู้ฉันรักเธอ อธิษฐานวอนขอดาวโปรดส่งใครมารับฉันที หรือตัวที่ฉันเหงาจะมีไหมใครสักคนแนวนี้คิดถึงแค่เธอเท่านั้น
ถ้าวิดีโอที่เราอัด
คือที่ดาวเต็มฟ้าและเธอเธอ
เราต้องการเอาแล้วเราก็กดที่ปุ่มหยุดค่ะ
อืม
การทำวิดีโอเสร็จสมบูรณ์เราก็คลิกปุ่มกลับไปยัง Write Brownie ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอโปรแกรม Picasa สามสิบแปด เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ